สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อขอบคุณยอด Subscribe นะครับ ตอนนี้ก็ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย กว่าๆแล้วนะครับ สิเข้าหาหมื่นแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับช่องเล็กๆช่องน้อยๆนะครับ ที่จะทำคอนเทนต์ที่จะทำคลิปนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ และคอนเทนต์นี้ครับซีบีซิมาเว้าอีหยังซิมาพูดอีหยังเกี่ยวกับประเด็นอะไรนั้นไปติดตามกันครับ เนี่ยแหละครับกับประเด็นนี้เลยครับการจากลานะครับหรือการอำลานะครับของน้องก้อยชาลินีที่ได้ลงจากวงนะครับที่อำลาจากวงเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่ กระแสมาโดนแล้วว่าสิลาสิไปสิอยู่สิหยังเพราะว่าน้องได้หายไปแหละครับแล้วก็ได้มาพูดคุยกันด้านหลังเวทีกับบอร์ดนะครับแล้วก็ได้มา บอกกันแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ สุดท้ายนะครับ ก็คือว่าจบแล้วครับ ได้พูดคุยกับบอร์ดแบบจบแล้วจบด้วยอะไรครับจบด้วยการส่งข้อความนะครับ จบแล้วครับจบด้วยการจากลาโดยการส่งข้อความนะครับมาบอกบอร์ดแล้วครับว่าไม่ได้ขอไปต่อนะครับขออำลาลาวงนะครับแล้วก็ บอสโจ้ครับก็ได้ออกมาไลฟ์สดแล้วครับออกมาพูดชี้แจ้งให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ทราบแล้วนะครับในคลิปนะครับในไลฟ์สด บอสโจพูดคุยอะไรยังไงไปติดตามในคลิปนี้เลยครับ
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเกริ่นๆจักหน่อย ก็ถือว่าพี่น้องคงเข้าใจแล้วเนาะสำหรับเรื่องน้องก้อยในการที่จะนะครับ เอาตรงๆคือน้องเพิ่นได้เขียนมาล่าตั้งแต่ยามคืนช่วงสองทุ่มกว่าแล้ว ครับสองทุ่มกว่าที่เพิ่นเขียนมาล่าว่าหนูขอแบบว่า บ่ได้เป็นสมาชิกสาวน้อยลาออกจากสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่า นะครับ ประมาณสองเกือบสามทุ่มนะครับเพิ่นเขียนมาทางเฟซนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์ ผมว่าเบอร์โทรนี่ผมบ่ได้เล่นนะครับ ผมบ่ได้ว่ามันวางไว้อยู่ในในรถนะครับ เพราะว่าผมจะอยู่กับเฟซตลอด นะครับ แต่เจ้าภาพส่วนมากเจ้าภาพหรือเจ้าการต่างๆต่างๆนี่ฉันโทรก็คือส่วนมากสิให้เบอร์ไปทางสนุช นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ พี่น้องครับมื้อวันที่สิบแปดอยู่อำเภอโคกโพชัยพ่อกับแม่เพิ่นเข้ามากับเพิ่นเข้ามาก็คุยกันอยู่เด้อีหล่า อ้ายเป็นห่วงเด้ อ้ายยังฮักน้องอยู่คือเก่าเด้ บ่ได้มีหยังแม่นเพราะว่ามันบ่ได้มีหยังที่ที่สิ ที่สิมาวายเพราะเฮามีแต่คิดดีมีมีแต่สร้างสร้างคนไหม แต่เราไม่รู้ว่าน้องเขาคิดอะไรยังไง ฉันโตบ่ไหวอีหลีโตต้องอยู่จบฤดูกาลก่อนน้องหล่าอยู่ให้จบฤดูกาลก่อน นะครับเฮากับพี่ยงยุทธนี่ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าซั่นโตอยู่บ่จบสิเกิดอิหยังขึ้นเพราะว่าคือย้าน เอฟ ซี เพิ่นสาปส่งมันมันบ่ถูกต้องมันเป็นตัวอย่างบ่ดีแก่วงการต้องอยู่ให้จบฤดูกาลก่อนเอ่ออยู่ให้จบฤดูกาลก่อนแล้วน้องจบฤดูกาลก็จั่งว่ากันเอออายุก็จนว่าเผลอๆบอสก็บ่เป็นคนได้ใจไม่ใส่ละกรรมอืมอันนั้นก็จั่งว่ากันไปในส่วนของสัญญาแต่สันลงตอนนี้นี่อ้ายปกป้องตัวบ่ปกป้องเฮ็ดจั่งใดมันสิปกป้องอยู่แต่ว่าสิปกป้องเฮ็ดจั่งใดเราจะปกป้องอยู่แต่ว่าปกป้องได้หรือไม่มันปกป้องบ่ได้เด้เพราะว่าความไม่ถูกก็คือความบ่ถูกความผิดก็ว่ากันไปตามผิดยิ่งลงกลางเทอมยิ่งมีใบสัญญาอยู่จั่งซี้อ่าคือขอร้องให้นางนี่เฮ็ดให้ปิดฤดูกาลก่อนเออมันจั่งเห็นภาพออกมาสวยแนะนำจนฮอดพุ่นเด้ครับพ่อกับแม่เพิ่นนี่มีสิสิงตาน้อยใส่ผมบอสบอสเว้าบอสบอสพ่อกับแม่นี่ดีเด้ครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นกับน้องพ่อกับแม่จนโทรมาคุยกับป้ามดแล้วคุยกับพี่ยุทธมือน้องเขียนมาว่าพ่อจนว่านะครับฉันมาลำแทนได้ให้มาลำแทนพุ่นแหล้วพ่อกับแม่เพิ่นก็เข้าใจอยู่เด้ถือว่าพ่อกับแม่ก็ถือว่าเป็นเป็นกลางอยู่ครับแต่ว่าสุดวิสัยก็เข้าใจอยู่ความเป็นพ่อเป็นแม่เนาะลูกนะครับก็แล้วแต่แนวเพิ่นว่าก็แนวพ่อบ่ค่อยรู้นำปานใดก็แล้วแต่ลูกของการตัดสินใจของลูกนี่แหละครับก็เลยว่าแล้วสุดสุดท้ายแล้วแล้วแต่การตัดสินใจของน้องถามว่าพี่วงสามารถไปต่อมาวงก็ต้องไปต่ออยู่แล้วแม่นตู่บ่อยู่อ่าก้อยไม่อยู่วงก็ต้องเดินหน้าหรืออ้ายก็ต้องหานางเอกมาคือเก่าแต่ว่าก้อยล่ะการการการที่ลงตรงนี้คือมันไม่ถูกต้องไหมครับมันเป็นวิธีการไม่ถูกต้องเอาตรงๆว่าผมว่าผม <coughs> ผมธรรมดามากกับการไปการมาของศิลปินแต่ว่าผมมาติดใจตรงที่ว่าลงตอนนี้มันไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีการมันธรรมเนียมครรลองประเพณีวัฒนธรรมของศิลปินที่ใส่เข้ามาการทำงานบนเวทีหมอลำบ่ว่าสิเป็นศิลปินนอกเหนือจากก้อยหรืออยู่วงอื่นก็ตามแต่ครับคณะอื่นก็ช่างในฐานะที่เรานี่เข้ามาเป็นหัวหัวหน้าหรือผู้บริหารนี่ครับปีหนึ่งลงทุนบ่แม่นน้อยล้านเด้ครับหลักสิบล้านอัพนะครับลงทุนเยอะนะครับความสูญเสียมันเกิดครับ ยิ่งหลักๆเข้ามาตัวหลักๆเข้ามาพระเอกนางเอกอยู่เนี่ย จนผมต้องมาคิดว่าเฮ้ย อีหยังวะ ถามคำว่าน้อยใจน้อยใจเรื่องอะไรอ่ะ คือได้เรียนเป็นตำแหน่งนางเอกเอ็นเรียน เอ็ม วี ไอก็ให้เรียน แล้วก็แพนไว้พูดกันเสมอตั้งแต่น้องแช่โพสตั้งแต่เดือนที่แล้วจนเรียกมาปรับความเข้าใจปรับทัศนคติแล้วเพลงก็จะว่าสิออกให้เพลงก็เสียเงินค่าดนตรี เสียทำดนตรีแล้วเสียค่าเพลงก็โอนค่าเพลงไปแล้ว นะครับความสูญเสียมันเกิดแล้วนะครับเบื้องหน้านี้ความสูญเสียก็เกิดแล้ว นักร้องโบยู เรา เราไม่ห่วงเรื่องนั้น นะครับแต่ว่าถึงแม้ความสูญเสียมันจะเกิดขึ้นตรงนั้นแล้ว แต่ว่าห่วงภาพลักษณ์ของศิลปินเนี่ย ฉันตัวลงตอนนี้อีหลาอันนี้ไอ้ด้วยความหวังดีเด้ไอ้ปกป้องตัวบ่ได้เด้เพราะมันบ่ถูกต้องแฟนคลับก็เห็นเห็นอยู่ อายุก็เว้าแล้วเว้าอีกผมก็เว้าแล้วเว้าอีก ถามว่าวงไปทำอะไรผิด วงไปทำอะไรผิด บอสของน้องนี่อ้ายตัวนี่ไปเฮ็ดอีหยังผิด หรือผมต้องออกเพลงให้ทุกๆคนบ่ ทุกๆคนจังสิอยู่วงผมบ่ แล้วเปรียบถึงว่าวงหมอลำวงอื่นครับเพิ่นนี่มีเฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังบ่ครับ แล้วถามมาว่า อย่างน้องก้อยนี่เนาะครับน้องก้อยนี่ก็ยังเป็นนางเอกอ้ายก็ห้ามลำตัวก็ให้เป็นนางลำเอกก็ค่าตัวก็จ่ายปกติ น้องก้อยก็เป็นนางเอกบ่แม่นตัวเป็นนางเอกอยู่แล้วอ้ายเอาผู้อื่นมา มาทับตำแหน่งตัวมาเล่นแทนตัว แล้วตัวจังสิน้อยใจ แล้วเพลงก็บอกว่าคุยกันแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ว่าประกาศไอ้ประกาศทั้งเฟซแล้วผมก็ประกาศทั้งเฟซว่าปีนี้ผมจะไม่ปรับปรุงอะไรยังไง ผมจะไม่ปรับปรุงอะไรยังไง
ให้เธอมานั่งตรงนี้
ครับในส่วนที่การลงทุนบอกว่ามันจะปิดฤดูกาลแล้ว แล้วก้อยไอเสียโชว์ให้อลังการบ่น้อยนาก็แล้วกัน
ต้องขึ้นลำขึ้นอะไร
อ่า ไอจำโตจำคำบอกของไอไอยังยึดถือคำบอกของไอคือก็ว่าไอต้องเห็นในโตดังแม่นบ่ดังพี่นี่พี่นาให้กระดังพูดน่ะแล้วจนคิดว่าสันโตบ่สำบายใจอยู่ตรงนี้ เพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดค่ายเพลงไอ้ที่ส่งตัวไปโกอินเตอร์คือ ให้โตไปเป็นศิลปินลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดวันไหนอยากมาวง เฮ็ดโชว์ให้ค่าตัวก็ได้คือเก่าแล้วไอ้สิออกรถตู้อันนี้พูดกันก่อนหน้านี้อีก สิออกรถตู้ให้ จะมีแดนเซอร์มีนักดนตรี backup แล้วก็รับงานตามผับตามบาร์สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
แล้วก็รับเชิญ
แล้วก็รับเชิญให้ เออคิดเมื่อขนาดว่าไอ้เป็นห่วงตัวซ้ำไหนไอ้อยากให้ตัวได้ดีไอ้คิดน้ำตัวบันไหนอีหลาจะตัวบ่สำบายใจตรงนี้ไอ้ใส่ตัวไปเป็นค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดไม่ได้ออกจากสาวน้อยอยู่ในแบรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิม แล้วไอ้บัดนี้ไอ้มาเป็นภาระของไอ้ไอ้ไอ้ต้องตามหานางเอกได้บัดนี้เพราะว่าศัตรูไอ้ให้ตัวไปเป็นตำแหน่งนี้หรือตัวไปเป็นไปเป็นค่ายอินดี้แล้วเออแล้วตัวนี้มันดีมากๆเป็นทั้งนางเอกหมอลำเป็นทั้งค่ายเพลงแล้วตัวบ่ได้หนีไปใส่ยังเครือสาวน้อยวันไหนไม่มีวันไหนไม่มีรับเชิญมันบ่เหลือเดือนหนึ่งมีหางานเงินแสนนี่ก็เห็นๆแล้วอ่าคือไม่ต่ำนะตัวไปเป็นไอ้ใช่ตัวไปเป็นศิลปินอินดี้เรคคอร์ดหรือจะตัวว่าเป็นตัวก็เป็นนางเอกสาวน้อยแพงอยู่คือเก่าอยู่ประจำตรงนี้เหมือนเดิมไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ติดใจอะไรแต่ว่าด้วยเฮาอยากให้ส่งน้องขึ้นไปถึงกูอินเตอร์เนี่ย
วัดหลวงปู่บุญ
ให้เกียรตินะเอาวงตรงแล้วก็ทำงานนี่แทบสิบ่ค่อยได้บอกกันเพราะว่าคือให้เกียรติไหมให้เกียรติไหมอยากให้น้องต้องมาอะไรยังไง
ใช่ไหม
สบายสบายทำงานสบายสบายถามว่าไอ้คนที่ว่ารถไม่ไม่ดูแลน้องหรือไปแล้วเขาไม่สนใจบ่สนใจตรงไหนครับผมไม่สนใจน้องตรงไหนน้องก็ยังทำงานเป็นนางเอกหมอลำอยู่ในวงหรือหรือแต่ละวันมันต้องมีอะไรให้ให้ให้ต้องคำว่าดูแลถึงขนาดไหนถึงจะคำว่าดูแลดีที่สุดพอน้องก็ยังเป็นนางเอกกับมาน้ำกันแต่ก็ทำงานโดยปกติผมกระจายค่าแรงปกติบ่ได้เอาผู้อื่นมาเป็นนางเอกแทนไหมไม่ดูแลตรงไหนแล้วส่วนเรื่องของการทำงานของเพลงขนาดวงอื่นแทบสิบ่ได้เฮ็ดเพลงซิงเกิลมีซิงเกิลในศิลปินเลยครับแต่วงเรามีศิลปินแต่ตอนนี้นะครับกระแสของลูกสาวแล้วปฏิเสธไม่ได้ก็ลูกสาวผมแม่ <coughs> ผมจะสั่งผมจะดันลูกสาวผมในส่วนศิลปินคือศิลปินทำงานในวงต้องแยกแยะให้ออกอุ๋งอิงคือลูกสาวผมครับต้องแยกแยะให้ออกครับอย่ามาคิดอย่างอื่นกับลูกสาวผมกับผมนี่คือหัวหน้าวงนี่คือลูกหัวหน้าวงคุณต้องแยกแยะนะครับศิลปินหลายๆคนนั่นแหละในวงบ่แม่นบ่ประชุมเลยครับผมประชุมหลายเทื่อกับประชุมนะครับถามว่าน้อยใจหรืออะไรยังไงแบบไหนมีเรื่องน้อยใจเป็นเรื่องอะไรน้อยใจเรื่องอะไรไอ้ว่าอีหยังให้ <laughs> คือบ่ได้แทบสิบ่ได้เว้ากันแล้วอย่างที่ยกตัวอย่างที่ว่าหัวหน้าไปพงไปโพสต์ผมไม่ได้โพสต์ได้เห็นว่าให้น้องเลยครับแล้วบ่รู้ด้วยว่าน้องสิบ่มาขึ้นนั่นแล้วบ่รู้ด้วยว่าน้องเขาคิดอะไรยังไงไม่ไม่ไม่รู้ด้วยว่าน้องเขาจะแบบว่าจะลงอ่ะเพราะว่าเขาบ่ฮู้เพราะว่าเราโพสต์อ่า character ผมเนี่ยเราโพสต์คือเตือนตักเตือนลูกทีมทุกๆคนนะครับถามว่าในวงมันก็มีไหมลูกน้องที่คิดต่างกับหัวหน้ามันอาจจะมีหรือเรื่องบางเรื่องที่หรือเกเรหรือนั่นเขาก็โพสต์นะครับโพสต์เพื่อตักเตือนหรือปรามนี่คือเอกลักษณ์ของผมอยู่แล้วนะครับในเฟซคนที่เป็นเพื่อนผมหรือผมเป็นคติเตือนใจอะไรต่างๆเป็น character ของผม ไม่ได้เจาะจงว่าใคร และประเด็นไม่ได้ว่าให้น้องพร้อม นะครับ อย่างลูกที่เพราะว่าเพื่อผมบ่ฮู้ว่าน้องสิโลกย่อย
เนี่ยแหละครับหลังจากที่บอสโจ้ได้กล่าวนะครับในคลิปนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี คิดเห็นอย่างไรนะครับพูดคุยทักทาย ลงมาใต้คลิปคลิปนี้เลยครับมาแสดงความคิดเห็นร่วมกันครับกับการ พูดคุยนะครับและกล่าวถึงแฟนคลับ เอฟ ซี วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงน้องก้อยชลินีนะครับรวมถึง แฟนคลับนะครับบอสโจ้ได้มาชี้แจงแล้วมาเว้าแล้วก็มาบอกกล่าวให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ทราบแล้วและก็แฟนคลับนะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับกับเรื่องที่บอสมาได้ไลฟ์สดนะครับบอกกล่าวบอกข่าวถึงแฟนคลับแถลงการบอกเป็นทางการนะครับบอกแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านแล้วนะครับ ก็ รู้สึกว่านะครับ เห็นใจนะครับทั้งผู้บริหารนำเห็นใจกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึง น้องก้อยชลินีด้วยนะครับก็ก็ ส่วนตัวของน้องแหละครับแต่ด้วยภาพลักษณ์ที่น้อง กระทำนะครับด้วย พฤติกรรมละว่าง่ายๆพฤติกรรมของน้องที่กระทำลงมาเนี่ย ไม่สวยครับ คำว่าไม่สวยนี่อยู่ที่ตัวน้องแหละว่าหลังจากนี้ไปน้องสิออกมาแถลงการจังใดน้องสิออกมาพูดคุยแบบใดนะครับแล้วก็หรือน้องจะมีทนายนะครับเป็นตัวแทนน้องมาพูดคุยกับผู้บริหารวงอย่างในกับทนายฝั่งของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือจะมีเรื่องราวอะไรต่อเนื่องฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามแล้วกันนะครับฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเบิ่งแย่งเด้อทั้งสองฝ่ายละอ่า เป็น สิ่งที่เราชื่นชอบชื่นชมแหละครับทั้งสองฝ่ายนะครับฝากติดตามแล้วกันคลิปนี้ไม่สั้นไม่ยาวครับฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำเด้อฝากติดตามช่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับฝากเบิ่งแย่งนำแน่นะครับมีเนื้อหาดีๆมีเรื่องราวดีๆกับสิมานำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านอีกครั้งนะครับคลิปนี้นะครับไม่สั้นไม่ยาวนะครับฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เบิ่งแย่งนะครับช่องเล็กๆช่องน้อยๆช่อง เสี่ยบี้ Official นี่นะครับสุดท้ายท้ายคลิปครับ เสี่ยบี้ก็ขออำนวยอวยพรอวยชัยนะครับให้แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมีแต่ มี อายุวรรณะสุขะพละทุกคนทุกท่านและกันเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ